เวลาเราเงยหน้ามองฟ้าด้วยความสงสัยว่า ทำไมดาวบางดวงเคลื่อนไหว ทำไมบางคืนเรารู้สึกมากกว่าปกติ และทำไมบางสิ่งจึงเกิดขึ้นซ้ำๆอย่างมีจังหวะ ในโลกของโหราศาสตร์นั้น ดวงดาวไม่ใช่แค่ก้อนหินในอวกาศ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังงานที่เคลื่อนไหวในจักรวาลและในตัวเราเอง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ไปจนถึงดาวเสาร์ แต่ละดวงมีบทบาทของตัวเองที่สะท้อนความคิดความรู้สึก และบทเรียนของชีวิตมนุษย์ในแบบต่างๆ บางดวงส่องแสงให้เราเห็นตัวตนแท้จริง บางดวงกระซิบบทเรียนที่เราต้องเติบโต บางดวงผลักดันให้เรารักทำงาน กล้าเสี่ยง หรือแม้แต่เข้าใจตัวเอง และในทุกช่วงเวลาที่เราเกิด ดวงดาวเหล่านี้ก็ตั้งอยู่ในตำแหน่งเฉพาะ เหมือนจักรวาลกำลังบันทึกโค้ดพลังงานที่เราจะถือครองไปตลอดชีวิต คลิปนี้เราจะมารู้จักพลังของดาวแต่ละดวง และเรียนรู้ว่าดาวแต่ละดวงนั้นกำลังบอกอะไรกับเรา เริ่มแรกมาที่ดาวอาทิตย์กันค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นพลังแห่งตัวตนและแสงสว่าง ดาวอาทิตย์คือศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล ที่ดาวเคราะห์ทุกดวงโคจรรอบมัน รวมถึงโลกของเราด้วย โหราศาสตร์เปรียบดวงอาทิตย์เสมือนหัวใจของจักรวาล และในแผนภูมิดาวก็เปรียบเหมือนหัวใจของจิตวิญญาณของเรา มันสื่อถึงตัวตนแท้จริงของเรา ตัวเราไม่ได้ถูกแต่งเติมจากหน้าที่สังคม หรืออารมณ์ชั่วคราว แต่เป็นแสงในใจที่เปล่งออกมาเมื่อเราอยู่ในที่ที่ใช่ ทำสิ่งที่เป็นเรา และยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่ พลังของดวงอาทิตย์ยังหมายถึง ความมั่นใจ การกล้าแสดงตัว พลังสร้างสรรค์ ความปรารถนาจะเป็นที่ยอมรับ และบทบาทผู้นำที่เราถือกำเนิดมาพร้อมมัน สำหรับดาวจันทร์นั้นถือได้ว่าเป็นพลังแห่งจิตใจ ความรู้สึก และความผูกพันภายใน ดวงจันทร์เป็นบริวารเพียงหนึ่งเดียวของโลก โคจรอยู่รอบโลกอย่างใกล้ชิด เป็นสิ่งที่ส่งผลต่อกระแสน้ำ และในทางโหราศาสตร์ก็เชื่อว่าส่งผลต่อกระแสอารมณ์ของเราด้วย ดาวจันทร์แทนโลกภายในของเรา แทนความรู้สึกความทรงจำ ความต้องการที่ลึกที่สุดเป็นตัวแทนของจิตไร้สำนึก ความผูกพัน การเลี้ยงดู และสิ่งที่เราต้องการเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย ถ้าดวงอาทิตย์คือแสงที่เปล่งออก ดวงจันทร์คือเงาที่โอบไว้ พลังของดาวจันทร์ยังสะท้อนถึงอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ลึกๆ วิธีที่เรารับมือกับความรู้สึก ความผูกพันในวัยเด็ก ความสัมพันธ์กับแม่หรือผู้ที่เลี้ยงดูเรา ความต้องการความรักและความปลอดภัยทางใจ ในดาวอังคารถือได้ว่าเป็นพลังแห่งการลงมือทำความกล้าและไฟในใจ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สี่จากดวงอาทิตย์ ได้ชื่อว่าเป็นดาวแดง เพราะมีพื้นที่ผิวเต็มไปด้วยสนิมเหล็ก และเปล่งประกายสีแดงน่าจับตา ในแง่นี้เอง สีแดงของดาวอังคารจึงถูกตีความเป็นพลังดิบความกล้า ความมุ่งมั่นและไฟของชีวิต ดาวอังคารแทนพลังขับเคลื่อนของเรา สิ่งที่ผลักให้เราก้าวออกไปสู้ทำสิ่งต่างๆ แม้จะเสี่ยงหรือท้าทายก็ตาม เป็นตัวแทนของพลังหยาง การลุกขึ้น ลุยไปข้างหน้า และไม่กลัวความเจ็บปวด ถ้าเปรียบชีวิตเป็นสนามรบ ดาวอังคารก็คือทหารผู้ไม่กลัวตายในตัวเรานั่นเอง พลังของดาวอังคารสะท้อนถึงความกล้า ความเด็ดขาด แรงขับเคลื่อนทางเพศ ความโกรธ ความหัวร้อน การตอบโต้ ความทะเยอทะยาน วิธีที่เราสู้หรือปกป้องตัวเอง ส่วนดาวพุธนั้นถือได้ว่าเป็นพลังแห่งความคิดการสื่อสารการเรียนรู้ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่หนึ่ง ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด มีขนาดเล็กแต่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งในแง่สัญลักษณ์หมายถึงความคล่องแคล่ว ฉับไว และความสามารถในการปรับตัว ดาวพุธคือศูนย์กลางของความคิด ความสามารถในการเรียนรู้ พูดอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ และสื่อสารออกไปสู่โลกถือเป็นกระบอกเสียงของจิตใจ พลังของดาวพุธสะท้อนถึงวิธีที่คุณคิดและเข้าใจโลก การสื่อสาร พูดอย่างไรเขียนแบบไหน ฟังเข้าใจหรือไม่ การเรียนรู้ คุณเรียนรู้เร็วแค่ไหนจากอะไร ความอยากรู้อยากเห็น และความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ทางคำพูดและตรรกะ ในวัฒนธรรมโบราณ ดาวพุธเชื่อมโยงกับเทพเฮอร์มิส หรือพระพรหม ในศาสนาฮินดู ผู้เป็นทูตแห่งสวรรค์ ผู้สื่อสารข่าวสารระหว่างโลกมนุษย์และเทพเจ้า ในดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวพลังแห่งโชค ความรู้และการขยายตัว ในระบบสุริยะจักรวาล ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบ ใหญ่มากจนเหมือนเป็นพระราชาของดาวเคราะห์ทั้งปวง ในเชิงพลังงานจึงสื่อถึงความยิ่งใหญ่โชคลาภ ความเจริญและภูมิปัญญา ดาวพฤหัสคือพลังแห่งการเติบโต ทางกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ มันคือครูในตัวเราผู้แสวงหาความหมายในชีวิต และเชื่อในสิ่งที่สูงกว่าตัวเอง พลังของดาวพฤหัสสะท้อนถึงการศึกษา ปรัชญา ศาสนา ความรู้สูง โอกาสที่เข้ามาในชีวิตแบบฟลุกๆ ความเชื่อ ความศรัทธา ความหวัง การมองโลกในแง่ดี ความใจกว้าง และวิสัยทัศน์ที่ใหญ่ แรงบันดาลใจในการขยายขอบเขตของชีวิต ในวัฒนธรรมโบราณ ในโรมันโบราณ เทพจูปิเตอร์คือราชาแห่งเหล่าทวยเทพ ในฮินดูดาวนี้คือพระพฤหัสหรือคุรู ผู้เป็นครูสอนธรรมะของเหล่าเทพเจ้า ส่วนในไทยนั้นมักถือว่าเป็นดาวให้คุณ มีผลดีต่อสติปัญญาและดวงชะตา ในดาวศุกร์นั้นถือเป็นดาวพลังแห่งความรัก ศิลปะและความอ่อนโยน ดาวศุกร์เป็นดาวที่สว่างที่สุดรองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ บางครั้งเรียกว่าดาวรุ่งหรือดาวประจำเมือง มีความสัมพันธ์กับความงามและความรักมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของความพึงพอใจในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ ความรื่นรมย์หรือสิ่งสวยงามต่างๆ พลังของดาวศุกร์สะท้อนถึงความรัก ความสัมพันธ์ และความใกล้ชิด ความงาม ความมีเสน่ห์ ดนตรี ศิลปะ และแฟชั่น การเลือกสิ่งที่ให้ความสุขและให้คุณค่า การเงินจะต้องลงทุนกับสิ่งที่เรารัก พลังแห่งการดึงดูด และแรงจูงใจเชิงอารมณ์ ในวัฒนธรรมโบราณ โรมันถือว่าดาวศุกร์เทียบเท่ากับเทพีวีนัส เทพีแห่งความรักและความงาม ในกรีกคือเทพีอโฟรไดส์ ส่วนอินเดียเรียกดาวศุกร์ว่าเป็นครูของอสูร และผู้รอบรู้ในศิลปะความสุข สุดท้ายคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ถือว่าเป็นพลังแห่งวินัยบทเรียนและการเติบโตจากขีดจำกัด ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีวงแหวนงดงามล้อมรอบ สะท้อนถึงโครงสร้างและขอบเขตที่ชัดเจนที่สุดในจักรวาลนั่นเอง ทำให้พลังของดาวเสาร์มักถูกตีความว่าเข้มงวดและมีกรอบ ในทางโหราศาสตร์นั้น ดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้บทเรียนในชีวิต บางครั้งอาจดูหนักหรือท้าทาย แต่ก็พาเราเติบโตอย่างแท้จริง พลังของดาวเสาร์สะท้อนถึงความรับผิดชอบและวินัย ความอดทนมุมานะ บททดสอบชีวิตที่ทำให้เราแข็งแกร่ง กฎเกณฑ์ โครงสร้างและเวลา ความกลัว ความกดดันและขอบเขตที่เราต้องเรียนรู้จะอยู่กับมัน หลายครั้งดาวเสาร์เกี่ยวข้องกับกรรม หรือการเก็บเกี่ยวผลของการกระทำในอดีต แต่ก็เป็นผู้ให้รางวัลกับคนที่ทำการบ้าน และผ่านบทเรียนด้วยความเข้าใจ ในวัฒนธรรมโบราณ โรมันถือว่าดาวเสาร์เทียบเท่ากับเทพซาทูนัส เทพแห่งการเก็บเกี่ยว ในอินเดียเรียกว่าสนิ เป็นเทพแห่งความยุติธรรมและบทลงโทษจากกรรม ตลอดเส้นทางของดวงดาวทั้งเจ็ดที่โคจรรอบฟ้าและปรากฏในแผนภูมิดวงชะตา จะเห็นได้ว่าแต่ละดาวไม่ใช่แค่ก้อนหินลอยเคว้งคว้างกลางจักรวาล แต่คือพลังงานเฉพาะตัวที่มอบบทเรียนจุดแข็งและแสงนำทางให้กับชีวิตของเราแต่ละคน สรุปส่งท้ายนี้ ดาวอาทิตย์จุดประกายตัวตนและเจตจำนง ดาวจันทร์พาเรากลับบ้านของหัวใจ ดาวอังคารปลุกไฟในการลงมือทำ ดาวพุธสื่อสารเสริมไหวพริบและการคิด ดาวพฤหัสขยายศรัทธาและปัญญา ดาวศุกร์เชื่อมโยงความรักและความงาม ดาวเสาร์สร้างรากฐานให้เราฝ่าฟันบททดสอบอย่างมั่นคง แม้ดวงดาวจะหมุนเวียนอยู่บนท้องฟ้า แต่ในความเป็นจริงนั้นพลังของมันก็สะท้อนอยู่ในตัวเราเสมอ และเมื่อเรารู้จักพลังงานนั้น เราก็สามารถใช้มันอย่างรู้เท่าทันเพื่อสร้างชีวิตในแบบที่เราเป็นอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ